เมืองสี่แควแห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพ็ด ปลารสเด็ดปากน้ำโพ นครสวรรค์เป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสายหลักของประเทศไทย ในอดีตเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีแหล่งน้ำธรรมชาติจำนวนมากที่เหมาะสำหรับการดำรงเลี้ยงชีพและการคมนาคม จึงทำให้มีกลุ่มชนหลากหลายชาติพันธุ์เข้ามาตั้งถิ่นฐาน โดยเฉพาะชาวจีนที่ได้สร้างชุมชนและวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง สืบทอดประเพณีจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองนครสวรรค์มาจนถึงปัจจุบัน อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ภาสาร แลนด์มาร์คใจกลางเมืองนครสวรรค์ ตัวอาคารได้ออกแบบมาให้สื่อถึงการผสานของแม่น้ำสี่สาย แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน รวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา และยังสื่อถึงการผสมผสานของพหุวัฒนธรรม จากคนหลากหลายเชื้อชาติในพื้นที่ อาคารภาสารตั้งอยู่บริเวณแหลมเกาะยม จุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่เช็คอินที่ได้รับความนิยมของจังหวัดนครสวรรค์ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเก็บภาพความประทับใจของต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีลักษณะเป็นแม่น้ำสองสี ไหลมาบรรจบกันที่แหลมเกาะยม และยังเป็นสถานที่จัดงานประเพณีและงานสำคัญต่างๆ ของจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยแผ่นดินฝั่งทิศเหนือตรงข้ามอาคารภาสาร คือตลาดปากน้ำโพ ย่านธุรกิจการค้าดั้งเดิมของเมืองนครสวรรค์ โดยมีถนนต้นเจ้าพระยา หรือถนนริมน้ำ ที่เปรียบเสมือนสวรรค์ของนักกินและนักช็อปชาวนครสวรรค์และนักท่องเที่ยว ส่วนแผ่นดินฝั่งทิศใต้ คือชุมชนบางปรอง อันเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายจีนอีกแห่งของจังหวัดนครสวรรค์ ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม ที่ชาวจังหวัดนครสวรรค์เคารพศรัทธามากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และมีสถานีรถไฟปากน้ำโพอยู่ห่างออกไปเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โดยการเดินทางไปยังอาคารภาสารนั้นสามารถนั่งเรือข้ามฟากจากฝั่งทิศเหนือที่หาดทรายต้นแม่น้ำเจ้าพระยา และฝั่งทิศใต้ที่ท่าเรือบริเวณศาลเจ้า รวมทั้งยังสามารถขับขี่ยานพาหนะไปทางเกาะยม เพื่อเดินทางไปเที่ยวชมอาคารภาสารได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังได้มีแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่บริเวณด้านหลังอาคารภาสารให้เป็นสถานที่จัดสร้าง อุทยานวัฒนธรรมต้นน้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะประดิษฐานองค์พระแม่กวนอิมองค์ใหญ่สามปางในองค์เดียว ความสูง สี่สิบห้า เมตร เพื่อเป็นสถานที่สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่พุทธศาสนิกชน หรือคนไทยเชื้อสายจีน มีความศรัทธาและเคารพนับถือเป็นอย่างมาก รวมทั้งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนแห่งใหม่ของเมืองนครสวรรค์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จากวิถีชีวิตริมฝั่งน้ำสู่การเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และอาคารภาสารแลนด์มาร์คของเมืองนครสวรรค์ ผสานการเดินทางเชื่อมโยงพื้นที่ที่สะดวกรวดเร็วและสวยงาม ภายใต้แนวคิด เชื่อมสายสัมพันธ์สองฝั่งสายธาร ผสานเป็นหนึ่งเดียว เทศบาลนครนครสวรรค์จึงดำเนินการจัดสร้างสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางจากตลาดปากน้ำโพ ไปยังอุทยานวัฒนธรรมต้นน้ำเจ้าพระยา ลานสักการะบูชาองค์พระแม่กวนอิมสามปาง และอาคารภาสาร และเชื่อมต่อฝั่งแม่น้ำน่านไปสักการะศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่นักท่องเที่ยว ด้วยสะพานที่เป็นเอกลักษณ์ของเมือง สอดคล้องกับสถาปัตยกรรมอันงดงามของอาคารภาสาร อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจให้กับจังหวัดนครสวรรค์ ยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวนครสวรรค์ โดยเป้าหมายสำคัญในการออกแบบสะพานบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ คือสามารถรองรับการสัญจรได้หลากหลายรูปแบบและหลากหลายกลุ่มวัย มีมาตรฐาน มีความกว้างของพื้นที่เพียงพอ และจัดแบ่งประเภทการใช้งานบนสะพานเอาไว้อย่างชัดเจน ทั้งทางคนเดินเท้า ทางจักรยาน ทางรถฉุกเฉิน มีจุดชมวิวกลางสะพานทั้งสองฝั่ง พร้อมติดตั้งหลังคากันแดดกันฝนตลอดเส้นทาง รวมถึงอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และมีความเป็นอารยสถาปัตย์กลมกลืนกับพื้นที่โดยรอบ สอดคล้องกับรูปแบบของอาคารภาสาร โดยใช้มังกร สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของวัฒนธรรมจีน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ มาเป็นแนวคิดตั้งต้นในการออกแบบสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน ให้มีรูปร่างการเคลื่อนไหวเฉกเช่นมังกร ออกแบบหัวสะพานทั้งสองฝั่ง ให้มีลักษณะเป็นส่วนหัวของมังกร หันไปทางองค์พระแม่กวนอิมกลางอุทยานวัฒนธรรมบนเกาะยมซึ่งตามคติความเชื่อของชาวจีน จะถือว่าการได้ขี่มังกร ถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ผู้ใช้สะพานจึงเสมือนได้ขี่มังกร ข้ามไปยังพื้นที่สามฟากฝั่ง แนวคิดหลักในการออกแบบโครงสร้างสะพานคนเดิน จะมุ่งเน้นถึงประโยชน์ใช้สอย ความแข็งแรงทนทาน และความสวยงามทันสมัย สามารถตอบโจทย์ทางด้านสถาปัตยกรรม ที่ต้องการสื่อถึงสัญลักษณ์ของชาวนครสวรรค์ได้เป็นสำคัญและยังสามารถอำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งานได้ทุกกลุ่มวัย นอกจากนี้การออกแบบโครงสร้างยังได้พิจารณาถึงช่องลอดสะพานสำหรับเดินเรือที่กลางลำน้ำทั้งแนวราบและแนวดิ่ง ความสูงจากระดับน้ำกรณีเกิดอุทกภัย รวมทั้งมุมมองของสะพานกับทัศนียภาพของแม่น้ำ อาคารภาสาร และองค์พระแม่กวนอิม ทั้งนี้ได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โครงการจัดจ้างที่ปรึกษาออกแบบสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน เชื่อมต่อการเข้าถึงอาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ภาสาร เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์ โดยมีนายจิตตเกษม นิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ คณะผู้บริหารเทศบาล ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่ พร้อมด้วยบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชน ร่วมชี้แจงรายละเอียดของโครงการ และเปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมได้ร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการจัดสร้างสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการพัฒนาและก่อสร้างให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดนครสวรรค์ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ สะพานคนเดินข้ามแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่าน เชื่อมโยงการเดินทางผสานสามพื้นที่ เชื่อมวิถีชีวิตชาวนครสวรรค์